อันนี้
ไอตัวอะไรไม่ใช่หรอก
อันแน่แน่
ใช่เหรอ
สวัสดีครับสวัสดี
อุ้ย
สวยนะเราอะ
ครับ
ใช่ไหมพี่
เฮ้ย
อุ้ย
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมพบกับผมอีกแล้วไทยแล้วเราก็มาอยู่ที่เกม Roblox the Mimic Part สาม อี พี สาม นั่นเองนะครับผมขอเสียงทุกคนแล้ว ขอเสียงทุกคนแล้ว
อู้ย
เย
อู้ย
้
โอ้โหดู
เย้
เสียงมีพลังมากเลยแต่ละคนโอเค
เออ เออ
เราจะแนะนำตัวเหมือนเดิมเนี่ยไอหัวเฟรนช์ฟรายก็คือนามิ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม
Thank you everything จิกาเบลครับ
แล้วก็ฮานิวนะครับผมรอบนี้พูดได้แล้วนะ ไม่เอาหลอนนะ
<laughs>
คนสุดท้ายของเราก็คือแม็กกี้
ไอ้ครับผมแบ็กกี้กุมาพลัสนะก็
มาในทีมตะแก่
<laughs>
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ
มาในแมคคันเดย์แทน
โอเคเราจะไม่พูดอะไรมากเราจะลุยกันเลยดีกว่าโอเค let's go
ไปไปเราเรา
กระตุกยิ้มสู้ผีอะพี่แม็ก
เราตามโคมไฟไป
เราต้องตามโคมไฟเหรอ
ใช่
ไม่ค่อยวับทีละคนเหรอ
อ่าใช่ฮานิวลงมา
ใช่
โอ้โหแล้วหนูคนสุดท้ายด้วย
นี่ ไปเราไปกันต่อเลย
เฮ้ยใครไม่กลัวผีก็เดินหน้าไปดิ
มิงไม่ได้
เดี๋ยวให้ผมเดินหน้าดิ
มาสำรวจหน่อยดิมันบอกให้หากุญแจ
จะตกใจก็ <laughs> พี่จะปีนทำไมนะพี่
ไม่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 รู้
นี่มีประตูทุกคน นี่ไง
เจอผี
เฮ้ยเฮ้ยผี
เฮ้ยอ้าว
<laughs> ความเฟกกลัวผีของพี่รามี
เอออันนี้อันนี้เป็น puzzle นะ
มันน่ากลัว
อันนี้เป็น puzzle โอ้ย
อ่า
ภาษาญี่ปุ่นนะนะ
จำไว้นะ
โอ
อ่า
ใคร้จะจำได้
เดี๋ยวขาดห้องนี้
อิชิ อิชิอินี่ซัง เออไปดู
ว้าโอ้
เอ้ยอันนี้ต้องใช้ชะแลงตีแน่เลยเนี่ยอันเนี้ย
ใช่
อะไรใครใช้แฉลงตีแม็กเอาฟันเฉาะดิ
โอ้เข้าทีละคน
เฮ้ย
โอเพนคี
อะไร
Search search the code ก็ที่เดิมไง
ไอ้โค้ดที่เดิมไอ้โค้ดนั่นน่ะนะ เอ๊ะหลังจากเปิดมาได้แล้ว
แฉลงนี่ไงหยิบหยิบ
ทุกคนเลยป่ะ
นี่เจอชะแลงด้วย
แล้วแล้วหยิบยังไงอ่ะ
เออหยิบไม่ได้อะ
เดี๋ยวหยิบเนี่ยนะดูดิทีละคนทีละคน
หรือว่ามันต้องเอาเอาโคมไฟออกก่อนหรือ
อ๋อหยิบได้แล้วมันมันต้องกดตรงกระเป๋านี้
กด F กด F
เออช่างช่างเถอะแฉลงคนเดียวก็พอแล้วมั้ง
อ่ะ
งงงงงเฮ้ย
อ่ะโคบาเลย
ตามพี่หน่อยแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ย อ่า บุดดาซามะ
เนี่ยมันเหมือนที่เดิมเลยอ่ะ
มันมีในเรื่องด้วย
เฮ้ยในเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยอ้าว
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
ตกใจ
อุ้ย
ตกใจแค่ตกใจ
อ๋อ
มันไม่ได้น่ากลัวแต่มันตกใจ
อ๋อเขาเขา คือคือคือเขาไม่ได้มาร้ายเขามาเขามาแปะวอลเปเปอร์ให้ดูว่าเออเนี่ยเอ้ยในเรื่องเป็นนี้นะ
ใช่เหรอวะพวกเราเห็นก่อนมันโผล่มาอีกนะ
อะไรอย่างนี้เออ
ทำไมมันตรงนี้มัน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 
ไม่ทันแล้วมั้ง
เอ้ยอะไรอ่ะอ๋อน้ำเหรอ ทำไมมันสีดำอ่ะ
คิงดำคำพี่
น้ำมันน้ำมันน้ำดำ
คิง คิงคิง
น้ำ
น้ำดำ
ดำคำพี่
คำ
ใช
ที่ละคนอ้อตาฉันลายหมดแล้ว
คิงดำคำไงพี่
ตรงนี้เหรอ
I just the kingdom come
อะไรนะช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าไม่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 เคยเห็น
นี่ไงตรงนี้ มีตรงนี้อ่ะทุกคน
I don't have any faith อุ๊ย
สอน บวกสองอุ้ย อุ้ยติดเออเอ้ย
พี่ไทย
อ้าวนิ้ง
อุ้ยอุ้ยกูปีนกูปีนขึ้น
อ้าวพี่ ไม่นะ
ปีนขึ้นเลยปีนขึ้นปีนไม่ได้
นิ้งนิ้งนิ้ง
โอ้พี่ไทยข้างหลังพี่
ไหนอยู่ไหน
พี่ข้างหลัง
กลัว
เฮ้ย
ปล่อยให้คนกลัวผีสองคนอยู่ด้วยกันได้ยังไง
สองคนนี้โดนไม่ต้องห่วงนิ้งเราเรา
โอ้โคตร
อุ้ย
ปลอดภัย
แย่เลย
มีเสียงช้างด้วยพี่เมื่อกี้
มันเป็นเงาอ่ะ
เฮ้ยนาย
เฮ้ยเดี๋ยวมันน่ากลัวปะวะ เอ้ยไม่เท่าไหร่ไม่
เฮ้ยนี่ไงเงามันก็ยัง
พอค่อยค่อยๆอ่าน
เท่าไหร่แค่ตกใจเฉยๆ เออ ไปแล้ว
อ่า
แล้วทำไมต้องกลับหัวด้วย
หนึ่งหนึ่งบวกสอง
นามิเอาใหม่ดิเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ผีผีผีมันก็น่ากลัวกว่าเยอะเลยอ่ะเออ
นี่สร้างลง
น่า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 กลัวกว่าน่ากลัวกว่าอะไรน่ากลัวกว่าอะไร
หก เจ็ด
น่าน่าน่ากลัวกว่าเจ็ดปีที่ผ่านมาไง
แปด
น่ากลัวกว่าเจ็ดปีที่
ได้ได้แล้วได้แล้ว
มันเอามาคูณมันเอามาคูณกันเหรอ
เอ่อสรุปสรุปมันยังไงอ่าลองลองลองแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราไปก่อน่
เอ อ
สรุป
ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันเปิดตอนไหนนะแต่ว่ากูกูคิดว่า I เนี่ย I เนี่ยคือเป็นลำดับของตัว ตัวเนี่ยตัวภาษาอังกฤษอ่ะ ก็คือ I ก็คือเก้าใช่ไหม
อ่า
อ่า I คือเก้า
เออ
แล้วไงต่อ
บวกบวกสองบวกสองบวกห้าก็เป็นเท่าไหร่วะสิบหกใช่ป่ะเอาตัว
อืม
เออ
หลังอ่ะก็คือเลขหก แล้วก็
อ๋อก็คือเอาเอาเลข
อ๋อ
ห้าสอง
หลังไปไปใส่อะนะ
ใช่เลขสองเออเลขเลขหลังไปใส่ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโหลดผี
หลังที่เราปวดหมองกันมานาน
โอ้ puzzle ซาบซึ้งกินใจ
โอ้ชิบหายละ
ทำไมเหรอ
หรือว่ามันติดตั้งแต่ไอ้ หกสองอะไรเก้าเก้าของนิ้งอ่ะ
อ้าว
ไม่รู้
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องไปดูในคลิปเอา
เฮ้ย
<laughs> อุ๊ยพี่นามิ
โอ้
โอ
ด่านนี้
ในตำนาน <laughs> โอ้ย
โอ้ ยเคยเล่นแล้วรอบนึงไม่ผ่านด้วย
อะไรตรงนั้นอะอะไรตรงนั้นอะ
เคยผ่านสิผมไปเอาดาบให้ไง
พี่เราต้องเร็วแล้วล่ะไอ้ไอ้นั่นน่ะมันเร็วมากเลยอะดูดิ
แล้วค่อยคุยกัน
ถ้าถ้า ถ้าอยู่ที่มืดมันจะมาเหรอพี่
ใช่ใช่เราต้องวิ่งเราต้องวิ่ง
ใช่
ใช่
แต่มันไม่นับตะเกียงหรอกนะ
อืม
อ๋อต้องต้องอยู่แค่ตรงเนี้ยเหรอ
อันดับแรกเห็นบ้านใหญ่ไหมตรงนั้นจะมีประตูประตูและเสียงถ้า
บ้านใหญ่อยู่ไหนวะ
ทุกคน
จำไม่ผิดอ่ะ เราต้องไปหาดาบไม้ไปวางใส่ดาบเหล็ก
มันมี อ่ะ แต่แต่ดูดิมันมีเหมือนซากุระด้วยอะตรงเนี้ยเห็นปะ
อะไรเสียเหรอถ้าจำไม่ผิด อ้าวแล้วไทกี่พุ่งไปนู่นเฮ้ยแม็กพุ่งไปนู่น
ไม่ใช่พี่
พี่ไทยโอ๊ยพี่อย่าพึ่งดิโอ้โห
มันอยู่นู่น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 
ใจเย็นใจเย็น
มันอยู่นู่น
ไหนวะ ไหน
หายไปแล้วอ่ะ เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาไปฝั่งบ้านนู้นนามิมาไปฝั่งบ้าน
ถ้าไปฝั่งบ้านนู้นพี่มองไม่เห็นนะเนี่ยเอาไปวิ่ง
ที่จริงที่จริงเราไป
เออหัวใจหัวใจหัวใจแล้วไงมันฝังตาแล้ว
เฮ้ยนั่นนั่นมันอยู่นู่นอยู่นู่นเห็นแล้ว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 ดำดำน่ะ
ไปแล้ว
ดำดำเห็นแล้วเห็นแล้ว
กูเอทโยม
เหมือนเล่น
โอ้นั่นนั่น
เหมือนเล่นสเก็ตอ่ะโห
เดจาวูอิสนินเดบเดบิโฟโอมันอะไรจีซูรุเรติ
ไหลลื่นเลย
ไปหานามิแล้วไปหานามิ
โป ตึนตึนตึน
ไปนู่น
ตึนตึ
มันมันมันไหล
แล้วไป
นตึนตึน
ลื่นมาก
หลายสไตล์หลายสีลุย
คนมีบุญเท่านั้นนะฮะที่จะดูเห็น
อ่าประตูประตูครับ
เอ๊ะจะปิดทำไมเนี่ยพิน
พ่อมารยาทสอนมาดีอ่ะ
มันเรียกว่าพินด้วยเหรอ
กับซินน่ะทุกคนที่ฉันเล่นกับซินน่ะ
ทำไมหนูเข้าเข้าไม่ได้อ่ะ
อ้าว อ้าว
โอ้ย
อ๋อต้องแช่ต้องแช่
มีมือข้างบนด้วยทุกคนเฮ้ย
เราต้องหากระโหลกสี่อันให้ครบสี่สีตามมือ
ใช่เหรอ
โอ้โห
อืม
ใช่แล้วข้างนอกก็จะเป็นผีพี่ ไม่ใช่นั่นไม่ใช่นั่นนู่นนู่น
ตรงไหน
นู่น
ต้องจูผีก็เหรอ
มันเป็นเขาวงกตเช่นเดิมนะจ๊ะใช่
ฮะ
เขากดอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
เขาวงกตเหมือนเดิมนะจ๊ะ
เออ กูไม่มีไฟฉายอ่ะ
แล้วเอาไฟฉายไปไหนแม็ก
เออไฟฉายไปไหน
ไม่รู้อ่ะ
มันให้กด มันให้กด F อ่ะพี่
พี่กดแล้ว
อ้าวเวรกรรม
ไฟฉายอ่ะมันมักจะอยู่คู่ใจในเกมผีแต่แม็กไม่มีไฟฉายเนี่ยนะ
เนี่ยเนี่ยนะ
ใช่แต่เราผมก็มีไฟไม่มีไฟฉายพี่ผมมีแต่ตะเกียง
คือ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 มันไม่มีอ่ะ
น่าสงสาร
เดี๋ยวเราวางแผนก่อนวางแผนก่อนทุกคน
อ่ะเออ
เรามันมีสี่มือใช่ไหม
ไปข้างบน
เออ
เราก็แยกไปสี่ทีมโอเคไหมแล้วเราไปหากัน
ไม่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 
ไอ้บ้ากูจะอยู่ตรงนี้แหละนามิ
<laughs>
มึงจะให้กูแยกเป็นสี่ทีมกูอยู่ตรงนี้ดีกว่า
คนหนึ่ง
ซึ่งด่านนี้ผม ด่านนี้ผมบอกเลยนะทุกคนกูไม่รู้กระโหลกไหน
มันก็ต้องมีสี่กะโหลกอ่ะงั้นเราก็ต้องไปเอาไป
เออไปเถอะ ไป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  ไปด้วยกันไปได้ไกล
นี่เนี่ยจำได้จำได้ว่ามีผีตรงนั้น อ้าวทำไมมีผีตรงนั้นเหมือนกันวะ
ไม่มี
อ้าว
ฮัลโหล เนี่ยตอนแรกผีมันจะเตะ
อุ้ยมาแล้ว
เจ้าที่ดุ
เอาแล้วพี่ไทยอ่ะ
โอ้ย เออ
พี่ไทยตาย
ใจตาย
โคตรแย่เลย
ทุกคน นานามินามิวิ่งคือให้วิ่งทุกคน
เออหัวใจจะวายทุกคนโคตรแย่เลย
นามิ นามิไม่บอกไม่กล่าว
เจ้าที่มันแรงจริง
โอ้ยปวด
มิสเตอร์เฟรนไฟไม่บอกไม่กล่าวเลยนะเมื่อกี้
ใส่ชุดเหมือนเจ้าสาวเลยอ่ะ
ฮะ
ฉันเอาดอกไม้ให้เธอ รับไหม
มันมันมาแล้วมันมีเสียงด้วยมันฮะอย่างเงี้ย
ฮะ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมัน
Triple kill
มัน
เอาตายกันหมด <laughs> แล้วหนู
มัน มันเอาจริงๆป่ะหน้ามันไม่ใช่แค่หน้าเดียวเมื่อกี้มันคนละ
triple kill ใช่ป่ะ
เฮ้ย
หน้า
นามิ
ใช่
กูได้กลับมาแล้วอู้
อะไร เออ
โอ้ผีเอาตะเกียงมาให้พี่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่แต่เมื่อกี้อะรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น triple kill
วอตคิวสัส
เออ
ว่าต้องวิ่งแล้วแหละมัน
ไม่หนูหนูไม่ได้ตายพี่หนูไม่
อ้าวคว้าเหรอนี่ไม่ตายเนี่ย
เรา
ได้ตาย
เราเดินไม่ได้เราต้องวิ่งโอเคป่ะ
จริงเหรอ
โอ้โหมึงผ่านหน้ากูไปเลยอ่ะไอ้เหี้ยมึงอยู่แถวนี้เหรอ
โอ้โหเกิน
มันมันเร็วอ่ะแล้วเราจะเราจะรอดได้ยังไงอ่ะพี่
อย่ายืนอยู่ตรงนี้นานๆดิมันโดนนะ
มันไม่รู้ทางไหนไง
ไปตรงไปตรง
พี่ไม่รู้
ไปตรงไปตรงเปล่า
ตรงไหน
ตรงเลยตรงเลย
ตรงไหนตรงนั้น
โอ้ยมันมา
ไป
ย้อนกลับก่อนเลยหนู
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
กูกูบอกได้เลยกูกูบอกได้เลยว่าถ้าถ้า
ย้อนกลับก่อนเลย
The Flash วิ่งมานะ The Flash มันแบบโดนโดนไอ้ผีเวรเนี่ยตีตูดอ่ะบอกเลย
โคตรแย่เลย
คือขนขนาดวิ่งแล้วมันยังวิ่งไม่หนีไม่ทันอ่ะ
นั่นไหนเห็นปะเอาปะ
วิ่งตรงใช่ไหม
เออเอาเลย สองสามหนึ่งวิ่งตื้อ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 วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยห้ามหยุด
เออวิ่งเลยหยุดห้ามหยุดเออ
เออเจอกระโหลก
ทุกคน
ไปเจอแล้ว
อันนึงแล้ว
เจอกระโหลกอันนึงแล้วทุกคน
เฮ้ยเจอกระโดดนึงอ่ะ
เออแล้วหยิบยังไงอ่ะ
หยิบแล้วหยิบแล้วหยิบแล้ว ไม่ หนึ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อุ้ย เก็บสามไม่เสร็จเอ้ย
โอ้ยยากอ่ะแล้ว
เย่เจอกระโหลกแดงแล้ว
เมื่อเมื่อกี้เจอกระโหลกขาวแต่ว่าผีมันดักอะ
ตาย
นั่นแหละ
เรียบร้อย
โอ้โห
เราต้องแยกกันจริงๆเชื่อเลยสองกลุ่มก็ได้
เก็บยังเก็บยัง
เก็บมาแล้ว
เก็บยัง เอ้า
กูเก็บมาแล้ว
เอาเก็บมาแล้วเหรอ
เหรอ ใส่ยังใส่ยังไปดูดิ
เออ
อะไร ที่พวกเราเห็นเมื่อกี้อ้าวอันเดียวกันเหรอ
สีขาวเอาใส่ดิ
ใช่เมื่อกี้เราไปกับ
เอ้
กับพี่แม็กหมดเลยไง
ย
สามคน
เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับมุกนามิมันมันกากอยู่แล้วครับมุกนามิมันกากแล้ว ครับผมครับผมขอบครับขอบครับ
เสียงว่าน่ากลัวเลย
อะไรวะเนี่ย
อ่าเมื่อกี้
ว่าแต่ละทางอ่ะมันจะมีเว้ย
เอ้ยเอ้ยมานี่มานี่ทุกคน
ขึ้นอยู่กับ มันมันขึ้นอยู่กับที่ว่าเราจะสับตีนแตกเร็วแค่ไหนกันนั่นเอง
เออ มัน warp เว้ยทุกคนมัน warp เมื่อกี้พี่เห็นชัดเจนเลยว่ามัน warp
ว้าบเลยเหรอ
เออเราต้องวิ่งดิ
เรากำลังชมวิวอยู่พี่
โอ้โห
นี่กระโหลกแดงอยู่นี่
ว่าพี่แตกแน่เลย ว่าพี่แตกแน่เลย
นี่นะมิจำทางได้
คนละอัน หยิบได้หยิบได้หยิบ หยิบให้หมดหยิบให้หมดพี่ด้วย
หนูไม่ได้หยิบนะ
ลงเรือลอยลอยบนเฮ้ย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 
เดี๋ยวพี่ดูหลังให้
พอขั้วไปถึงก็ถึงบัวลอย นั่นมันเห็นนกตัวเล็กน้อยฉันเห็นไส้เดือนตัวใหญ่ๆเท่าอนาคอนดากับคิงคอง
อ้าว
เริ่มน่ากลัว
กู โอ้
พี่
ยาเออ
หรือเปล่า
นี่
ทุกคนทุกคนยืนอยู่ตรงนี้รอรอความตาย <laughs> ผมบอกเลย
ลงความไทย
กู
เมื่อกี้พี่เห็นอะไรแล้ว
กูกูกลับมาเจอไอ้ตัวสีไอ้ตัวสีขาวเมื่อกี้อ่ะ
เหรอ
เออไอ้กะโหลกสีขาวอ่ะไอ้มันวาร์ปแล้ว
คิงคองมันตัวใหญ่ๆในวันนี้ครับ
โอ้
มันใช่ทางนั้นเหรอพี่
เรื่องนี้สอนเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามึงเลิก
ไม่รู้
เฮ้ย
แต่งไมเคิลแจ็คสันนะ
เฮ้ยอะไรมันมา
เย
ผีจะได้ไม่ตาม้
เจอกระโหลกแล้ว
มันมาตายสาม triple kill สีดำหายหมด หายหมดเลย
เฮ้ยมันมัน warp อ่ะมัน
คือ
warp
เราได้เราได้สามสี แต่ตัวเย่หมดเลย
โอ้
มัน warp อ่ะประเด็นอ่ะเราเราต้องเก็บทีละอันแล้วก็วิ่งวิ่งกลับมาเว้ย
ไม่ไป
เออเราต้องเก็บทีละอันแล้วแหละ
เชื่อดิ
อืม
ทั้งเนี้ยไปไปไป
เออ
ประเด็นคือเมื่อกี้หาทางออกไม่เจอแล้วหนูก็เดินตามพี่นามิ
เออ เอาง่ายเลยทุกคน คือนายไม่จำทางได้หมดแล้ว
เฮ้ยนามิเมื่อกี้มันผ่านหน้าเราไปเอง
ลงแล้วเนาะ
เมื่อเมื่อกี้เราใส่ได้แค่สีขาวใช่ปะ
ใช่
เออ
ลงเมื่อลอยลอยวนเฮ้ย
เดี๋ยวไอ้โอ้
ล อยวนลอยวนลอยวนลอยวน
ลอย
ลอยวนลอยลอยมาหากูเออ
แต่
ตายสาม triple kill โอ้ยยากว่ะ
มึงลอยมาแต่ไกลเลยอะ
ยากว่ะไอ้ตรงที่มันทำหัวร้อนได้จริงๆนั่นน่ะ
เออ
มันไม่ประเด็นมันประเด็นมันคือมันไม่มีเสียงเท้าด้วย
แต่ตอนมันจะมามันเหมือนเรากำลังถูกดูดเข้าไปในเขาวงกต
โอเค
เร็วไปไหม
ดีนะที่กูสับตีนแตกทัน
ตีเขาเลย กูตีเขาแล้วแล้วอย่างนั้น
พูดไม่เป็นเรื่องแล้วพูดไม่เป็นคำแล้วตอนนี้
พูดไม่เป็นคำเลยฮะ
ไปฟ้องแม่แม่ตี
เฮ้ยแต่รู้แต่แต่รู้แต่รู้ pattern ที่ว่ามันจะมันจะแฟลตมาทีหนึ่ง และเราก็ต้องวิ่งหนีเลยเว้ย
มันจะเป็นยังไง
วิ่งแล้ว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 
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ที่มันแรงจังวะ
เออ
มันไปตรงมันเดินไปตรง ตรงแล้วเลี้ยวซ้ายตรงพ่อเออมันอยู่ตรงนั้นแม็กตรงนั้น ไอ้สัตว์กูบอกแล้ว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 แม็กไอ้สัตว์
เราจะได้ฝันกันไหมวันนี้
เอ้ยตายแต่แต่ละคนนี่ เนี่ยแล้วเราก็มานั่งรอมองมันอยู่ตรงเนี้ยมันก็อยู่แถวนี้ดิ
มันเฝ้าอ่ะ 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 มึงจะร้องเพลงเฮี้ยนั่นอีกนะนามิ
นะ
ที่หายตลอดเลย
มันยุ่งมันจูปีปีไปโปปิกาจูตัวใหญ่คิงคองมาหาแม่ตา
วิ่งทันไหมนะ เอ้ยหนูไม่ตาย
นิ้งวิ่งกลับไป
ไม่
แล้วพี่ไทยอะ
คือ คือฉันไปเจอกะโหลกแต่โดนสังหาร
ทุกคน ชิบหายแล้วมารับพี่ด่วนเลย
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยว
ฉันเจอวิญญาณไทกิอยู่หน้า
ไม่ไม่เป็นไรพี่
ตัวฉัน
มันมาหาพี่มันมาหาพี่
ไม่เป็นไรพี่ ที่นี่ที่นี่มันมีพนักงานมาส่ง
สีม่วงมันขดอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันมาพี่มันมาข้างหลังแล้ว
วิ่ง
ฉันวิ่งแล้วก็แล้วก็วิ่งไป
วิ่ง
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
วิ่งไปจะได้กระโหลกแล้วก็วิ่งไปจะได้กระโหลกแล้วก็วิ่งไปเออปิกาจูตัวใหญ่จังเลย
อุ้ย
เมื่อกี้หนูเห็นตอนมันออกมาจากมุมเสาเลยเมื่อกี้
ได้ยังได้ยัง
สีเขียว
ได้สีนี่มา
อ่าเนี่ย
นี่
เข้าใจมุกนามิมันกากเว้ยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
หัวหัวเราะ
อย่ายืนตรงนี้มันยืนนานไม่ได้ pattern มันอยู่ตรงนี้เข้าใจไหมเนี่ย
หนูถอยหลังก่อนเลยหนู หนูถอยหลังก่อนเลยอะ แล้วพี่นามิก็
เฮ้ย
ตายด้วย
โอ้ยเริ่มไม่ไหวแล้ว
แดม ก็แดม
อืม
อ่ะ
อันนี้คือการวางแผนยังไงเนี่ย
โอ้โห
นะปัด เออ
หนูถอยก่อนเลยหนูถอยก่อน
ยัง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 
ไม่ยังเฮียอะไรล่ะพี่
เฮ้ย
อย่างนี้
เลยพี่ไทย
ยังเฮียอะไรล่ะพี่ ยังไม่ดีอีก ยืน ยืนไหวไหวหลุมศพอะตึ๊ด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 
สามสองหนึ่ง อาปัจจเยนะปฏิเปเปนานะอปัจจิยา
เกิด เกิดมาฉันเจอคนสวย
โอ้
เป
โอ้มันมาแล้วกู
เปเปตื้อตะปัดปือปะปะตะปะตะปะตะปือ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  วิ่ง
speedrun
เฮ้ย
เฮ้ยมันมัน หมากูกูกูว่าพี่กูว่าไม่น่าจะใช่ผีคนแล้วล่ะมันคือหมาพี่
มันต้องไปหาพี่นามิต่อแน่นอน
คือหมา
กัดอย่างเก่งเยอะ
โอ้โห
เรียบร้อยทั้งคู่
ทางตันอย่างนี้ต้องกิน
โอ้
มันมาพี่มันมามันมาหนูเห็นแล้ว
โสม
เกินไปปะเกินไปปะ เกินไปแล้ว มัน
ก็กูบอกก็กูบอกไอ้เจ้าที่นี่มันแรง
มันเฮี้ยนมากอ่ะ มันโคตรเฮี้ยนเลยอ่ะ เราแค่เดินออกไปอ่ะ
เจ้าที่ยังเฮียน
มันก็ฆ่าเราแล้วอ่ะ
วันหนึ่งฉันเจอคนสวย
โอ้โห
สุดสุดสุด
ไอ้เหี้ย
วิ่งฝั่งนี้ดิก็วิ่งฝั่งนี้ดิ
สูงชุด ขาวไป
วิ่งวิ่งถ้าอย่างนั้นที่หลังต้องวิ่งอีกฝั่งหนึ่งป่ะ
เดจาวู is been behind before ก็จะเจอมันตลอดเลยนะ
เอาจริงๆนะคือพี่เริ่มกลัวจนพี่ปวดขี้แล้วแหละทุกคน เฮ้ย วิ่ง รีบ ไม่รอดไม่รอด
ผมจะไปฟ้องแม่แม่ตีตูดมันเลย เออเหลืออันสุดท้าย
อันสุดท้ายแล้วเหรอ จัดไป
พร้อมพร้อมต่อไหมพี่พร้อมใช้มุก
โอ้พี่
พร้อมต่อ
ต่อไหมผม save อยู่
ไทยกูวิ่งกูวิ่งสี่คูณร้อยมาเก็บให้พวกมึงสามอันน่ะ
จัดไป มามุกจัดมา
<coughs>
ว้าเหรอ อะไร
ลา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 อู้ผิวนี่
หายใจใส่มันหายใจใส่มันหายใจใส่
พี่พี่พี่
ผิวขวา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 ไปซ้าย
ไม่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 พี่โดนพี่โดนแล้วพี่โดนแล้วพี่โดน
ไปซ้าย ไปซ้าย ไปซ้าย
ไม่ไม่ไม่
ไม่รีบวิ่งกลับ
ตามนามิไปแล้ว
สี่คูณร้อย
ไม่มันตามนามิแล้วนามิโดนแดก
แล้วนะพี่เมื่อกี้มันไป
อ่ะไม่โดนเหรอ
ร้อยเลยเมื่อกี้
ซ้าย
โอ
เฮ้ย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 
นามิไม่โดนนามิไม่โดน นามิไม่โดนนามิไม่โดน
้
อุ้ยโอ้โห
มันมันตามมาแล้วพี่
มันมาหามันมาหาพวก
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ไอ้พี่มันดุมากเลยอะ
เราแทน ก็มาดิครับ
นามิมันมันหา
เออมันมันไปหาแล้วพี่
มันหาผมแทน
เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้น
what happened
มันหาผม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 อ้านามิเหนื่อยนามิเหนื่อยนามิเอานามิรอดนามิรอดนามิไม่ตายนามิไม่ตาย
นามิไปทางนั้นมันมาทางนั้น
ดูเหมือนน่าภูมิใจนะ
เอาเหรอ
เออมันไปทางนั้นนะมันอยู่ข้างหลัง
เออข้างหลังข้างหลัง
วิ่งมา
นามิ
เอาเว้ย
นามิ
โอ
ทางอะแล้วมันก็เร็วมาก
้
มันเร็วเกินนะทุกคน
มันก็เร็วมาก
พวกกูบอกแล้วผีนี่มันตีตูดกระแปดบอกแล้วผีนี่มันตีตูดกระแปด
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โห เกือบแล้วโอ้ยเกินไปมันเร็วมากเลยอ่ะ
ก็ก็กูบอกพี่ไทยแล้วพี่ไทย
ฉันได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว
พี่ไทยไม่พี่ไทยไม่รู้เหรอว่า มันตีตูดกับแฟดได้อะ
ไฟไม่โหลดให้หนู
ฉันได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วฉันได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว
นามิวิ่ง
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ฉันได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว ฉันได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว รอด
เฮ้ยรอดว่ะ
โอเค
นี่โชว์แม่งเลย
ฮัลโหล มีโชว์ด้วย
เออประตูเปิดแล้วทน
ไหนเปิดไหน
นั่นนั่นนั่นด้านหลังพี่ไทย
แล้วถ้าเราเข้าไปข้างในตัวนั้นก็จะตายหรือยังอ่ะทุกคน
ไม่รู้
ว่ายังหรอก
ผมไม่เคยผ่านมาถึงนี่
มัน มันมันไม่ใช่ยากันยุงพี่ไทยมันไม่ได้ฆ่าด้วยไบคอนแล้วก็ตาย
loading อ๋อโอเค
อ้าว
warp
อ้าวอ้าว
ทุกคน
อุ้ย เฮ้ยชิวชิว ใช่บ่น
เอ้า แล้วกลับมาที่ ที่เดิมเหรอ
ทำนี่
ไปโรงแรมเราต้องเช็คไอ้ลิ้นชักก่อนทุกคนว่าเปิดได้ไหม
เฮ้ยมืดมาก
เออเปิดไฟให้หน่อยเปิดไฟให้หน่อยเปิดไฟให้หน่อย
เปิดไฟเปิดไฟ
จะจะเปิดไอ้ไอ้เนี่ย โอเคเปิดไม่มีเนี่ย
ไม่มีนะ
อันนี้ห้องเปล่า
อ้าวไอ้ตรงนี้ห้องอีซีไอ้เนี่ยมันไปห้องเปล่าแล้วเหรอเราต้องเปิดประตูนี้แหละ
อ่าไม่มี
ใช่
เปิด
แต่แต่มืดอะโอ้โห
ไฟมันเริ่ม
ไม่มีแล้ว
เฮ้ย
ยันเต็มกำแพง
เฮ้ย
คือพี่ต้องเดินซ้ายขวาทุกคนเพราะว่าแบบกลัว
โอ้โ
เฮ้ย
โอ้โหย
ห
โอ้ยเกลียดมากโอ้โห
อย่าเฮ้ยอย่าบอกนะเราเจอตัวนี้
ไกลมากเลยอะแล้วยังไงมันก็ต้องมี jump scare แน่ๆเลยอะไม่ชอบอะ
โรงเตรียมนี้มีคำสาปแน่นอน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวอะไรอะเห็นปะ
อุ้ยอุ้ย
ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยพี่ อ๋ออีกตัวเดียวกับที่นอนอยู่ข้างนอก
อ้าวไอ้ไอ้นั่นนี่นะ
เพื่อนเราเหรอ
ไอ้นั่นนี่นะ
ไม่ไม่ไม่ทำไมมันยิ่งเข้ามันยิ่งมืดวะ
ไปแล้ว
อ๋อ อ้าว ตาโบข้างด้วย
ไอ้นั่นไอ้นั่นมันอยู่ผีผีตรงเนี้ย เฮ้ยกลัว
เป็นอะไร พี่ว่ามันต้องพุ่งมาแน่ๆเลยอะ
เฮ้ยทุกคนทุกคนดนตรีแบบ
พี่แต่ก็จะพูดให้กลัวจำ
เฮ้ยวาร์ป
ดนตรีแบบนี้มันน่ากลัวมากทุกคนแต่อ้าว
สเกร์
วาร์ปแม่
เฮ้ยพี่ไทยพี่ไทยพี่ไทย
อะไร
เล่นนี่ก่อนเล่นนี่ก่อน
อะไร
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
เออ
ลองเดินเดินมาตรงนี้
เออ
กลัวกลัว
เออมีเพลงแล้ว
อะไร
<laughs>
กลัวกลัว
เดี๋ยวนะ
กลัว
มันมันตัด feeling อย่างนี้เลยเหรอวะ มันมันมันตัด feeling
เฮ้ยโอ
ตัดโอ้
อุ้ย
อุ้ย
้ยเกินไปโอ้
อุ้ย
โห
อุ้ยเหมือนกันเมื่อกี้ เอ้ยเราต้องเดินทางไหนนะ
โดนกี่
เออเออเออเราเดินทางเลย
โดนกี่รอบวะเนี่ย
เอ้ยไปไปทางนู้นไปทางพี่ไทย
อ๋ออ๋อพี่ทางพี่ทางพี่ทางทางนู้นทางนู้น
ทางนี้ทางนี้ โอ้โห
เฮ้ย
คือโดนผีหลอกทีเดียวคือโดนผีหลอกทีเดียวจำทางไม่ได้เลย
เอาพี่ไทย
<laughs>
มันให้เรากลับหลังหันเลยอะเมื่อกี้
มันเป็นน้ำอ่ะทุกคน
แต่แต่กูเห็นอุโมงค์ดินอย่างนี้กูนึกถึงไมค์ครับมากกว่าแล้วเนี่ย
จริงจริง
ว่าเราต้องเดินนำทางเหรอ
โอ
ไททันปะเนี่ย
้ย
ต้องอยู่กับไฟเหมือนเดิมปะเนี่ย
อยู่กับไฟเหมือนเดิมแน่เลย
อุ้ย
เออ
มันไกลแล้วทุกคน
แต่ไฟมันห่างกว่าเดิมนะรอบเนี้ย
ทุกคนอย่าวิ่งครับอย่าวิ่งครับอย่าวิ่ง
ไททันปะเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆ
อย่าวิ่งครับ เฮ้ยมือ
มืออะไร
เฮ้ยพี่ไทยเมื่อกี้เห็นแวบๆตรงนู้นอ่ะ
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นอะไร
เอามือยังใหญ่
เดี๋ยว
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นเห็นเส้นเส้นดำๆปะ
คือ
เฮ้ยมือเอ้ยมีตัวอะไร
อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้
อุ้ยอุ้ยเหมือนนอนเลยไม่ชอบเลยอะ
เฮ้ยหนอน
เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเราต้องหากระโหลกใหญ่เท่าอันนี้เหรอ
ตาย
ไม่ใช่มั้ง
เราต้อง
ไม่น่าใช่อะหนู
ไหนอะ เสียงเพลงอลังเหลือเกิน
เอ้ยเสียงอะไร
กระตัวอะไรไม่รู้อ่ะอยู่แถวๆนั้นน่ะ
อ้าวสิงในมือได้ <laughs>
ก็คือแอบในมือเหรอ
ไม่รู้
ไม่บ้า
โอ้โหโอ้โห
อะไรอะไร
โอ้โห
เฮ้ยเงาดำใหญ่มาก
อะไรอะพี่
ทุกคน
ใหญ่กว่าของแม็กอีกอะเพื่อน
มา มามาตรงนี้ดิ
พี่อยู่ไหนอะตรงนี้อะ
อ๋อพี่เจอแม็กละ
นี่นี่นี่เห็นยังเห็นยังเห็นยัง ระวังนะ
เฮ้ยพี่อู้ไม่ไปแล้วอยู่นี่แหละ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย มีเสียงด้วยเหมือนแบบเหมือนเหมือนเหมือนเสียงหนอนอ่ะหรือเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนงูเลย
หนูไปได้ไหม หนูไปได้ไหม หนูกลัวมันอยู่อะ
อ๋อ
เฮ้ย
อุ้ยพี่โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
โอ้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 เจ็บ
อ๋อ
โอ้เจ็บ
เห็นแล้วเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้เจ็บ
โอ้ว้าว
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่เหรอ
ใหญ่ของแม็กอีกอะทุกคน
โอ้ย
ใหญ่มาก
ตาแดง โอ้ยจอแดงจอแดง
อ๋ออ๋อมันต้องมันต้องดับไฟก่อนถึงจะกดได้ถูกไหมถือตะเกียงอยู่มันกดไม่ได้
ไม่ใช่อันนี้นี่หว่า
นู่นนู่นเสาเสาอยู่นี่
เอออยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
อุ้ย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 โอ้โหอ่ะแดงอู้เลือดหนู
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นามิ
อ๋อมันกดต้องกดกระโหลกกระโหลกให้เป็นสีตามเสาหรือเปล่าพี่
ฮะใช่เหรอ
ใช่ไหมหรือหรือไงหรือเป็นสีเขียวอย่างเงี้ย
ไม่นะเมื่อกี้เมื่อกี้พี่เปลี่ยนเป็นสีเขียวเอ้ยนี่ไง
โอ้
อ๋อนี่ เฮ้ยมันดิฟใส่ผมมันดิฟใส่ผมเออโอ้โหเจ็บ
พยายามทำให้มันเป็นสีเขียวให้ได้ทุกคนพี่ว่าละมันเปลี่ยนสีได้เออ
เออ
โอ้โห อ่ะโอ้เลือดหนู <laughs> นี่เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หนูหนูหนูทำค้างไว้ตรงเนี้ย
ทุก ทุกคนเวลาเวลาใกล้ตายมีตัวอักษรขึ้นด้วยโคตรเท่เลย
ทำไมกดไม่ได้วะ
กดไม่ได้แล้วมันเสาเสามันเป็นสีเขียวแล้ว
เอ้าทำไมกดไม่ได้อะ
สาวเป็นสีเขียวก็กดไม่ได้แล้วไงเออตายแล้ว
อ๋อ
โอ้ย
แล้ว puzzle มันคืออะไรเนี่ย
ไม่มันไม่ใช่สีเขียวทั้งหมดนะมิมันต้องมีสีแดงด้วย
มันล่อกูมันล่อกู แต่ผมจะตายพี่
พี่เดี๋ยวพี่ทำเองเดี๋ยวพี่ทำเอง
โอเค
นี่ เออ
มันจะกินแต่กู
มันจะกินอย่างเดียวเลยมันกินพี่แล้วเนี่ย
ประตูมันเขียว เขียวฝั่งหนึ่งนะ อุ้ย
มันมาแล้ว
ผีแดกหัวอีกแล้ว
มันมามันมา อ๋อต้องหลบตรงไฟโอเค
ไม่ไม่ใช่หลบตรงไฟหรอก
หลบตรงไฟได้นี่ไง มาแล้วมันมาแล้ว
<laughs> หลบตรงไฟได้เลย ตาย
เห็นปะได้ละพี่รู้ละ เราต้อง
จง
ไม่ตอนนั้นหนู
รีบวิ่ง
ตายไปซะ
ก็หลบตรงนั้นอันนั้นก็จุดเดียวกับที่พี่แม็กกับพี่ไทยอยู่ตอนแรกไงจำไม่ได้อะ
อืม ได้แล้วได้แล้วทุกคน
มันทำยังไงวะ
เดี๋ยวไปดูประตูให้เดี๋ยวประตูประตูให้
ได้แล้วได้แล้วประตูเปิดแล้วได้แล้วได้แล้วไปไปไป
หนูกำลังหนูกำลังวิ่งไปประตู
ไป
อ่า
เหนื่อยเหนื่อย
นี่แหละที่ puzzle เฮ้ยดนตรี เอลเอลอะไรอ่ะ
ต่อไปอะไรอีก
เฮ้ยดูหน้ากาก
These are my puppet จอฟิโลไม่รู้ช่างมันไป
สิ เออต่อพี่เร็ว
เกลียดหน้ากากแบบ
เฮ้ย นี่คือถ้ำเออทำไมมันมืดจังวะ
มืดเกินมองอะไรแทบไม่เห็นเลย
เออเออมืดมืดมืดจนไม่รู้ทาง
เออมืด
โอ้
เออ
มาก
มันโอ้โหมืดจัดเลย
อ๋อ
เล่นถูกปะเนี่ย
จุดวาร์ปเหรอ
อ๋อวาร์ป
เอา
เกลียดมากที่ให้วาร์ปทีละคน
วาร์ป
เออแม็กกี้ได้หายไปแล้ว
ไม่นะพี่แม็ก
ไม่แม็ก
ตอนนี้เรายังไงกัน
ไอ ไอหน้าแม็กหายไปแล้ว
เอาแล้วเราถึงที่ไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้พี่
โอ้นี่ต้นไม้
อ๋อนี่จังพี่
อุ้ยบ้านโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหใคร
This is my house This is my house
ตั้งบ้านไว้เนี่ย โอ้โหใครตั้งบ้านไว้ในภูเขานี่วะ
แต่ฉันไปอยู่ที่บ้านได้ยังไงกันอู้นี่บ้าน ว้าว
นี่บ้านมึงเหรอ
บ้านของเราด้วยมันบอกว่า my house อ่ะบ้านเรา
ใช่
เอ้าบ้านเรา
บ้านเราบ้านเราทั้งหมด
เราอยู่บ้านกันตรงนี้เนี่ยนะ
เราอยู่ด้วยกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ปิดไฟเปิดประตู
ไทยกี่วน chapter สาม
อ้าวเอ้ย
จบ chapter สาม
ยีดจบแล้ว
วู้จบสักที
เอาละครับก็สวัสดีนะครับพบกับพวกเราเพจโคนี้เราจะมาเล่นเผาผีกันนะครับ
ใจเย็นไม่เริ่มไม่เล่นแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว วันละตาพอ วันละ อี พี พอแล้ว
ตายแล้ว ตายพอดี
เออ ก็โอเคนะครับผม ก็สำหรับเกม The Mimic อี พี สาม นะครับผม ซึ่งมันน่ากลัวมาก น่ากลัวตรงที่ว่าไอ้ตรงเก็บหัวกะโหลกนี่แหละ โคตรน่ากลัวเลย แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าโดนบ่อยๆ แล้วมันเริ่มชินแล้วไง เออ แต่ก็ยังแบบน่ากลัวอยู่นะ เวลา jump scare มันตกใจ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผม คลิปหน้า อี พี สี่ มาแน่นอน แล้วเจอกัน
แล้วเจอกันครับ <laughs>
เย้ ไปไปไป